เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม หายกันไปนานเลยนะเนี่ยไม่ใช่คุณนะผมอะหายไปนานเลยนะครับวันนี้กลับมาแล้วครับกลับมาอยู่กันในช่วงส่องโต๊ะคอมคนไทย EP ที่ 2 หายไปนานครับผมเพราะว่ามีภารกิจหลายๆอย่างที่ นะตอนนี้ผมกลับมาแล้วก็จะพยายามค่อยๆทยอยทำคลิปออกมานะครับผมอาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่า ผมทำคนเดียวนะครับวันนี้จะมี setup แบบใดให้ทุกคนได้เสพสมกันนะครับก็ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับไป คนแรกของเรามาจากคุณประวินถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Setup นี้นะครับจัดขึ้นมาทำงานแต่งภาพ live stream แล้วก็มีเล่นเกมนะครับการ setup มาในโทนที่ค่อนข้างที่จะทึบนะครับมืดแล้วก็มีแสงสว่างที่เล็กน้อยจากแสงไฟของตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ตัว light bar จัดออกมาค่อนข้างที่จะดูเรียบง่ายนะครับเน้นใช้งานเป็นหลักแล็ปท็อปพร้อมหน้าจอแยกนี่จัดได้ค่อนข้างเข้ากันดีมุมแสงเล็กน้อยของ light bar ที่ส่องลงมาทำให้มองเห็นคีย์บอร์ดได้ชัดเจนโทนทึบกับสีของหน้าโต๊ะนี่ผมมองว่ามันเข้ากันดีมากเลยนะครับทำให้ตัวโต๊ะดูมีมิติมากขึ้นแต่สำหรับผมอาจจะดูว่าเอ้ยมันมืดเกินไปเราอาจจะเพิ่มแสงสว่างอะไรขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าแสงจาก หน้าจอมันอาจจะทำให้เสียสุขภาพสายตาได้ ยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนดูเล็กน้อยนะครับ ตัวโต๊ะนะครับมาจากเป็นตัวโต๊ะของ Koncept ขนาดตัวโต๊ะอยู่ที่150 x 75 เซนติเมตรนะครับลายไม้ให้อารมณ์ของความเรียบง่ายมากเลยดูแบบมีระดับมากขึ้นนะครับเมาส์และคีย์บอร์ดเน้นเป็นตัวไร้สายนะครับเพื่อให้บนโต๊ะมีความมินิมอลดูความ clean ของสายไม่ให้เห็นสายอะไรที่ไม่จำเป็นโผล่ขึ้นมาบนโต๊ะนะครับตัวคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นตัวคีย์บอร์ดของ Keychron K4 V2 นะครับตัวนี้ขนาดกระทัดรัดเล็กมาพร้อมกับที่รองข้อมือลายไม้ดูเข้ากันมากขึ้นเลยนะครับตัวของเมาส์ก็ไร้สายเช่นกันนะครับตัวของเมาส์มาจากแบรนด์ Logitech เป็น Logitech G304 ที่เป็น wireless ไร้สายเช่นกันในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับหน้าจอจะใช้เป็นของ DELL Ultrasharp U2720Q เป็นจอ 27 นิ้ว 60 Hz เป็นจอ 4K พร้อมกับ Xiaomi Monitor Light Bar ที่ให้แสงสว่างส่องลงมายังคีย์บอร์ดนะครับ Laptop นะครับเป็นแล็ปท็อปของ ASUS ROG นะครับ G15 การ์ดจอเป็นของ RTX 3050 Ti นะครับถ้าเดาไม่ผิดนะเพราะว่าผมไปดูในเว็บมา แล้วก็ในส่วนของหูฟังเองจะใช้เป็นตัว Sennheiser PXC 550i Wireless นะครับมาพร้อมกับ Wooden Headphone Stand ที่วางหูฟังลายไม้ท่านนี้ค่อนข้างที่จะ keep character ของโต๊ะได้ดีมากเลยนะครับเพราะว่า ทุกอย่างที่สามารถเลือกเป็นลายไม้ได้ ทางเขาจะเลือกเป็นลายไม้เพื่อที่จะดูแล้วมันเข้ากันได้ดีมาก ทำให้เราดูแบบมันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ การจัดแบบนี้ แท่นวางจอนะครับ แท่นวางจอจะเป็นของ Port i8 USB Hub ใช้เป็นแท่นชาร์จไร้สายได้ แล้วก็มี USB Hub ในตัวด้วยนะครับ ส่วน แท่นวางโน้ตบุ๊กก็เป็นของ Port i4 เช่นกันนะครับ จากแบรนด์เดียวกันเลย ทุกอย่างดูเรียบง่ายและเข้ากันไปหมดนะครับ ดูดีมีสไตล์เนี่ย สไตล์มินิมอลสาย clean ที่จัดทุกอย่างไปในรูปแบบทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแสงสีหรือลายไม้ก็ตามที่ผู้จัดได้จัดมานะครับ ท่านต่อมายังคงอยู่ในรูปแบบของแล็ปท็อปต่อกับหน้าจอนะครับ ท่านนี้มาจากคุณ ผมขออนุญาตอ่านว่าเทียแล้วกันนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมท่านนี้นะครับเขาได้บอกว่ามันเป็นภาพของคุณภรรยาเขาที่ได้จัดเซตนี้เอาไว้ป่ะคุณภรรยาจัดได้ดีมากเลยนะเนี่ยเรียบร้อย สมกับเป็นของคุณผู้หญิงจริงๆ setup นี้ใช้งานสอนออนไลน์เป็นคุณครูด้วยพากย์เสียง แล้วก็มีงาน motion graphic จัดขึ้นมาเป็นสไตล์มินิมอลสาย clean ที่สบายตาสวยงามจัดๆมองมุมไหนผมก็รู้สึกดีไปหมดเลยนะครับ ของโต๊ะนี้จัดดูเป็นระเบียบบ่งบอกถึงความปราณีตในการจัดมาทำให้ผมรู้สึกแบบ อยากจะไปรื้อสายไฟตัวเองออกแล้วก็กลับมาจัดใหม่เลยทีเดียว เรามาเริ่มดูทีละชิ้นกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากโต๊ะโต๊ะเป็นของแต้มแต้มหรือเปล่า น่าจะใช่ แต้มตาม ขนาดของโต๊ะนะครับ 180คูณ75เซนติเมตรซึ่งผมก็ไม่เคยได้ยิน ชื่อแบรนด์นี้มาก่อนนะ ผมก็เลยลองไป search ดู แล้วก็ปรากฏว่าชื่อนี้ เป็นตัวแทนจำหน่ายพวกโต๊ะนะครับ พวกโต๊ะปรับระดับ โต๊ะทำงาน โต๊ะออฟฟิศอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะมีหลายแบบให้เราเลือกมากนะครับ ท่านนี้ก็ได้โต๊ะมาจากร้านนี้นะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดและเมาส์ด้วยความที่เป็นสาย clean นะครับ ก็จะเน้นเป็นตัวไร้สายไว้ก่อน เพื่อให้โต๊ะดู clean และก็สะอาดมากขึ้นนะครับ คีย์บอร์ดเป็นตัว Royal Kludge RK84 สีขาวไร้สายขนาดเล็กมาพร้อมกับที่รองข้อมือลายไม้ของ Keychron Brown ตัวเมาส์จะเป็นเมาส์ของ Microsoft Bluetooth Ergonomic Mouse สีขาวไร้สายเช่นกันนะครับ แล้วก็คุมโทนสีขาวได้ดีมากนะครับ แผ่นรองโต๊ะจะเป็นของ Orbit Key โอ้แบรนด์นี้ผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับ ขออภัยด้วย ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นตัว Dell S2421HN 24 นิ้ว 75 Hz ต่อพ่วงจากแล็ปท็อปมาพร้อมกับ monitor arm แล้วก็มีเว็บแคมอยู่ด้านบน ในส่วนของไมโครโฟน ไมโครโฟนเป็นตัว iLic My Studio ขาตั้งเขาบอกว่าไม่มีแบรนด์มาจาก Shopee นะครับ ตัว Headphone เป็นของ Sony WH1000 XM4 มาพร้อมกับ Headphone Stand A&D Wooden Walnut Wood ก็ยังใช้เป็นลายไม้อยู่เช่นกัน จะมีเป็นอะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับ แปะไว้ด้านหน้าโต๊ะเพื่อสะดวกในการใช้งาน เวลาแบบจะใช้ก็จะใช้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ ชั้นวางสีขาว นาฬิกาสีขาว โคมไฟให้อารมณ์ถึงความสบายตา จัดแบบเรียบร้อยมากเลยนะครับสำหรับท่านนี้แบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น สายไฟ คุณดูนั่นสิ นั่นคือสายไฟนะแม่สาวน้อย มันสุดยอดมากทุกอย่างจะแปะอยู่ใต้โต๊ะของเขา ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กสายไฟกาวสองหน้าที่แปะเอาไว้ หรือว่าจะใช้เป็นตีนตุ๊กแกที่ใช้แปะนะครับ มีรางเก็บสายที่เก็บเรียบร้อย จัดเรียงได้เรียบร้อยมาก นี่แหละคือที่สุดของการจัดสายไฟ ผมให้เลยเต็ม10ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ จัดสายไฟนะครับ จัดสายไฟ <laughs> รูปต่อมานะครับยังคงเป็นรูปแบบของสาย minimal clean clean นะครับ กับสองหน้าจอ ภาพนี้มาจากคุณนิวสรสิทธิ์ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งของความเรียบง่ายมากสไตล์มินิมอลที่มองมุมไหนก็สบายตาไปหมด มุมนี้จะติดอยู่ที่หน้าต่างข้างหน้าต่างเลย เพื่อรับแสงจากธรรมชาติเล็กน้อยไม่ต้องมาก เพื่อว่าเวลามองจอจะได้เห็นชัดๆอะไรประมาณนั้น setup นี้ใช้ work from home แล้วก็มีเล่นเกม หน้าจอนะครับที่มาพร้อมกัน 2 ตัวเลย จะเป็นหน้าจอของ LG 24 NG 600B นะครับ 24 นิ้ว 144 Hz มาพร้อมกับ monitor arm 2 ตัว ใช้ monitor arm ถึง 2 ตัวเลยนะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ตัวเดียวที่มันแยกออก 2 ขาใช่ ผมก็คิดเหมือนกันครับ แต่ดูเขาจัดสิครับ มันไม่ได้ดูรกตาไปเลยนะครับ เรียบง่ายแล้วก็มองไม่เห็นตัวขาเลย เพราะว่าทางนี้เขาจะใช้ลำโพงเป็นตัวบังเอาไว้ ในส่วนของเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ เมาส์เป็นแบรนด์ของ Logitech G304 เป็นตัวไร้สาย wireless ไร้สายนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นของ Keychron K4 ไร้สายเช่นกันทำให้บนโต๊ะดูโล่งไม่มีสายที่ไม่จำเป็นโผล่ขึ้นมาบนโต๊ะนะครับ มีที่รองข้อมือนะครับ เป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ทำเองหรือเปล่า เพราะว่าถ้าทำเองนี่คือเจ๋งมากเลยนะ เพราะว่ามันดูสวยอยู่ แต่ว่าแต่สีมันดูจางไปหน่อยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยกับเข้ากับสีของหน้าโต๊ะสักเท่าไหร่ ตัว top โต๊ะเนี่ยจะเป็นของอีเกียนะครับรุ่นคาร์บี้ตัว top นี้จะเป็นตัว top ของครัวนะครับ เป็นตัว top ที่เอาไว้ใช้ทำพวกเคาน์เตอร์ครัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ท่านนี้ได้เอามาดัดแปลงเพื่อทำเป็นโต๊ะ ผมเห็นต่างชาติใช้กันเยอะมากเลยนะครับตัวนี้แต่ราคามันค่อนข้างที่จะสูงครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทมันเลยค่อนข้างที่จะสูง แต่คุ้มนะครับ คุ้มกับการใช้งานมาก เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ทั้งแผ่นเลย มันไม่ได้มีแบบอัดกระดาษข้างในเหมือนโต๊ะของไอเกียรุ่น A รุ่นทั่วไปนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทนกว่า กันน้ำได้ดีด้วย เพราะว่าเขาไว้ใช้กับครัวเนาะ ต่อให้น้ำหกใส่ก็คงไม่พองหรอก speaker ที่ใช้อยู่ speaker จะเป็นของ Edifier R1280 DBS ส่วนไมค์จะเป็นของ Shure SM58 นะครับ ของตกแต่งก็ยังคงมีโคมไฟที่ช่วยเพิ่มความสว่างโคมไฟตั้งโต๊ะจากอีเกีย แล้วก็แผ่นกระดิษแผ่นนี้มีคนคอมเมนต์ให้ผมจากคลิปที่แล้วนะครับ บอกว่าแผ่นนี้เขาเรียกว่า pegboard ขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร ต่อไปนี้ผมก็จะเรียกว่า pegboard นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมดูเป็นอีกหนึ่งของความเรียบง่ายไม่ต้องอลังการมากนะครับ เน้นใช้งานเป็นหลักมุมที่มันติดหน้าต่างเนี่ยมีแสงลอดเข้ามาเล็กน้อยทำให้เรารู้สึกสบายตามากขึ้นนะครับ ไม่ได้แบบสว่างมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้มืดมากเกินไป ทุกอย่างจัดดูเป็นระเบียบสไตล์มินิมอลสาย clean แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ เป็นของคุณกิตติเดช เราได้ดูกันแบบลายไม้ที่ใช้ทำหน้าโต๊ะไปแล้ว วันนี้เรามาดู อีกสักหนึ่งรูปแบบกันบ้างนะครับ การจัดเซตที่เข้ากันได้ดีของความอลังการในโทนสีขาวกันบ้างนะครับ เป็นสีที่ทำให้ดูรู้สึกเหมือนหิมะหรือก้อนเมฆอะไรกันแบบนี้เลยทีเดียว ทุกอย่างดูสบายตาไปหมดดูสะอาดเรียบง่าย clean clean ไม่เน้นแสงสีมากมายนะครับ เน้นแต่สีขาวแบบ ทำออกมาได้ดีมาก setup นี้นะครับ ผู้จัดบอกว่าใช้เล่นเกมแล้วก็เรียนยังเป็นนักศึกษายังเป็นนักเรียนอยู่นี่เอง นะครับ เรียนน่าจะเรียนออนไลน์หรือเปล่า มอนิเตอร์เป็น Lenovo G34W-10 เป็นจอ 34 นิ้ว 2K 144 Hz เป็นจอ curve นะครับ มาพร้อมกับ monitor arm ก็ยังคงความเป็นสีขาวอยู่ อาจจะไม่ใช่แบบขาวล้วนนะครับ อาจจะเป็นแบบเงินๆ แต่ก็คุมโทนเข้ากันได้ดี ในส่วนของเมาส์เป็น Razer Viper Ultimate Wireless สีขาวเช่นกัน ที่ชาร์จที่จัดวางได้ดี พร้อมใช้งานและดูไม่เกะกะด้วย คีย์บอร์ดเป็น Glorious GMM Pro สีขาวขนาดเล็กไม่ดูรกโต๊ะ เรามาดูกันใน ตัวเคสสีขาวที่ดูอลังการอันนี้กันบ้างนะครับว่าข้างในจะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างนะครับ CPU นะครับจะเป็นตัว i5 11500 มาพร้อมกับตัวเคสสีขาวตัวใหญ่ตัวนี้ที่เป็นตัวคุมโทนทุกอย่างเอาไว้กับเคส Really PC 011 นะครับ แรมจะเป็น Corsair 16 GB การ์ดจอเป็น GTX 950 สีขาวที่ดูละมุนไปหมดเลยนะครับ speaker นะครับลำโพงจะเป็น Creative Speaker ของ Humble 2.0 เป็นสีขาว ตัวนี้เสียงดีนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแหละ เพราะว่าผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เช่นกัน Headphone จะเป็นของ Razer Kraken พร้อมกับ Head Stand นะครับ ที่ตั้ง จัดได้เข้ากันทุกอย่าง องค์ประกอบทุกอย่างลงตัวได้ดีนะครับ ตัวโต๊ะนะครับ top โต๊ะหรือว่า ทั้งเซตโต๊ะนี้จะมาจากอีเกียทั้ง 2 ตัวเลย จะมีตัวยาวแนวนอน ขนาดของโต๊ะแนวนอนจะเป็น200คูณ60เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัวเล็กที่ใช้เป็นแนวตั้ง ขนาดจะอยู่ที่120คูณ60เซนติเมตรเช่นกัน ของประดับก็จะเพิ่มเป็นต้นไม้ประดับจากอีเกียเหมือนกัน มีนาฬิกาดิจิตอลที่เป็นสีขาว ทุกอย่างก็ยังเป็นสีขาวเพื่อคุมโทนความขาว มันขาวจริงๆ มันขาวจน ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เพิ่มความชอบลงไปกันที่โมเดลของสาวๆ น่ารัก ดูมุมไหนก็ดีไปหมด ทุกอย่างมันลงตัว ใครที่ชอบแนวนี้นะครับ ก็จัดมาโชว์กันได้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยกับการคุมโทนแบบนี้ ผมว่าหลายๆ คนก็ชอบเหมือนที่ผมชอบ การคุมโทน การจัดเซตที่ไปในทางเดียวกัน มันทำให้เรารู้สึกมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำต่อ อยากจะจัดเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ ขอบคุณคุณกิตติเดชนะครับที่ให้ใช้รูป และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ แต่ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกเยอะ ผมจะพยายามหามา คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหา setup ดีๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูสำหรับใครนะครับ ใครที่อยากจะส่ง setup ของตัวเองเข้ามาโชว์ผลงานในช่องของผมนะครับ ก็สามารถที่จะส่งได้ตาม description ด้านล่างนะครับ จะมีวิดีโอสอนในการส่งว่าควรจะส่งรูปแบบไหน ส่งอะไรยังไง ส่งมาทางไหนนะครับ ผมจะได้เป็นในรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ทำออกมาให้เหมือนกันนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามากันเยอะมากเลย ผมต้องขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์มากเลยนะครับ อย่างคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้ ผมก็จะเอาไปปรับปรุงตัวเองนะครับ อะไรที่ผมผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพยายามฝึกฝนให้มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ผมจะเอาอะไรมาป้ายยาทุกคนนะครับ ป้ายยาคุณ แล้วก็ป้ายยาตัวเองด้วยนะครับ รอชมในคลิปต่อไปกับส่องโต๊ะคอมคนไทย วันนี้ไปก่อนแล้วครับ เจอกัน